อุ๊ย โทษค่ะวันซุ่มซ่ามจังเลย
ไม่เป็นไรครับ โทษครับ
คุณนุหาอะไรอยู่คะ ให้วันช่วยไหมคะ วันควบคุมการดูแลการจัดการในบ้าน เผื่อวันช่วยอะไรได้นะคะ
ไม่มีอะไรหรอกครับผมก็ มองหาดูหนังสือพิมพ์วันนี้ครับ
หนังสือพิมพ์วันนี้ เฮ้ย คุณนุชจะดูโปรแกรมหนังเย็นนี้เหรอคะ โอเคค่ะงั้นเดี๋ยววันขออนุญาต ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเลยนะคะคุณนุชรอวันแป๊บเดียวนะคะ
เดี๋ยว
ค่ะ
คุณมาจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยนเสื้อผ้ามาทำไมครับ
อ้าวก็เปลี่ยนเสื้อผ้าไปดูหนังกับคุณนุชสิคะ ถามได้ เรื่องโปรแกรมหนังนะช่างมันเถอะค่ะพอไปถึงโรงหนังนะมีเรื่องอะไรให้เราดูเราก็ดูเลย และพอดูหนังเสร็จแล้วเราก็ไปฟังเพลงกันต่อนะคะ วันอนุญาตให้พาไปนะคะ เดี๋ยวรอวันแป๊บหนึ่งวันเปลี่ยนเสื้อผ้าแป๊บเดียวนะคะคุณนุชรอวันแป๊บหนึ่งค่ะ
เอาล่ะทุกคน จะบอกว่ายังไม่ต้องรีบให้เสร็จวันนี้เลยก็ได้เพราะว่าเรายังเหลือเวลาวันพรุ่งนี้1วันแล้วก็เหลือเวลาวันมะรืนนี้อีกตั้ง1วันเนี่ย
แต่ว่านี่มันยังไม่ทันเย็นเลยนะคะ ถ้าเราเร่งมือหน่อยอ่ะ เดี๋ยวก็เสร็จค่ะ
เหรอ เฮ้ยถ้าอย่างนั้นก็ตามใจแล้วกันนะ แต่ว่าคุณนุมานั่งนึกดูแล้วมันน่าเสียดายเหมือนกันนะคุณนุตั้งใจที่จะให้ของรางวัลเนี่ยกับทุกๆคน แล้วไอ้ของรางวัลอันนี้เนี่ยมันก็มีวันหมดอายุซะด้วย ถ้าเกิดใครคิดอยากจะได้ก็คงจะต้องหยุดงานไม่งั้นก็ต้องอดอ่ะ
รางวัลอะไรคะมีหมดอายุด้วยปลากระป๋องหรือว่าครีมทาฝ้ากันคะคุณนุ
<laughs> นี่ไม่ใช่ทั้งสองอย่างนั่นแหละ เอาล่ะถ้าเกิดว่าอยากรู้ว่าของรางวัลคืออะไรคุณนุว่า รีบไปอาบน้ำนะแล้วก็แต่งตัวสมัยให้เช้งไปเลย คุณนุจะพาไปรับของรางวัลนอกบ้าน นะ
โอ้
เครื่องเพชรมาแล้วลูก ใส่ชุดไหนโอ้โหชุดเยอะแยะเลยจะใส่ชุดไหนอะลูก
แม่ สวยหมดเลยอ่ะแม่ดู แม่ช่วยหนูเลือกหน่อยสิหนูไม่รู้จะใส่ชุดไหนแล้วอ่ะ
เปล่าแต่ว่าลูกแค่ไปดูหนังเนี่ยใส่ชุดราตรีอย่างนี้เลยเหรอลูก
แม่
เอ้า
ไม่ใช่หนูแต่งตัวโทรมๆไปงั้นเหรอ เดี๋ยวเพื่อนนักข่าวมาเห็นเข้า ผิวยิ่งคล้ำๆอยู่ด้วยถ่ายรูปไปก็หาว่าหนูเป็นคนใช้กันพอดีเลย
มีเหตุผลอ้าวถ้างั้นก็แต่งให้มันหรูเลิศไปเลยนี่ให้มันรู้กันไปทั่วกรุงเทพเลยเผื่อไปเข้าหูเยมนทการติจะได้รู้ว่ามันมีคู่แข่งอย่างเราซึ่ง ร้ายกว่ามันมาก
ใช่
เอา
แม่เลือกชุดไหนดี
อันนี้ดีกว่าลูกแม่ชอบชุดนี้มันเวอร์ดินี่ใส่แล้วเป็นข่าวแน่นอนที่สุดไหนลองทาบสิลูกอุ้ยสวยสวยสวยลูกเซ็กซี่มากเซ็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 ก
โอ้โห
คุณโนะคะ คุณโนะ ตกลงคุณโนะจะพาพวกเราไปไหนคะ
ก็ว่าจะพาไปดูหนังกัน สักหนึ่งรอบแล้วหลังจากนั้นก็ไปหาอะไรทานอร่อยๆจ้ะ
งั้น ดาวแต่งตัวแบบนี้ ใช้ได้ไหมคะ
นี่ อย่างนี้เนี่ยนะเขาเรียกว่าเกินใช้ได้อีกนี่ก็น่ารักแล้ว
อ้าวเร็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 วช้าอยู่นั่นแหละนี่คุณนุ๊กรออยู่อ้าว
ฮะ
เฮ้ยเร็วเร็วป้าเฮ้ย
มาที่เอามัวช้าอยู่นะ
ช้าจริงเลย
มาสิ
โอ้โห
สวยไหมคะคุณนุ๊ก
โอ้ระวังระวังระวัง โอ้โหนี่แต่งตัวกัน สุดๆเลยนะนี่ครบหรือยังล่ะเนี่ย รู้สึกว่าจะขาดอุมาแล้วมั้งอุมาไปไหน
อ๋ออุมามันเกิดงอนอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้ค่ะคุณนุ๊กมันไม่ยอมไปค่ะ
อ้าว ช่างเขาเถอะปล่อยอยู่บ้านบ้างก็ดีเหมือนกันเอาล่ะเดี๋ยวทยอยทยอยกันขึ้นรถเลยนะแต่ว่าต้องเบียดกันหน่อยนะจะได้นั่งรถไปคันเดียว
โอ้ได้ค่ะแหม
ไป
อยากไปเที่ยวได้อยู่แล้วล่ะไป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 ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
ระวังเตะข้างเลย ไป
เดี๋ยวสิคะ ทันมาแล้วค่ะคุณนุขา มองอะไรกันล่ะจ๊ะแม่พวกสาวๆ ไม่เห็นคนสวยไม่เคยเห็นหรอ นี่แค่ฉันจะไปดูหนังกับคุณนุแค่เนี้ย ถึงกับปลาบปลื้มยินดียกโขยงมาส่งกันขนาดนี้เชียวหรอ
คือพวกเราไม่ได้มาส่งหรอกค่ะแต่พวกเราจะไปด้วย
จริงเหรอคะคุณนุ นี่จะ ยกขยงไปกันหมดนี่เลยเหรอคะ
จริงๆแล้วยังขาดน้าน้อมนะครับมันน้าน้อมลากลับบ้านก็เลยไม่ได้ไป นี่ก็เท่านี้ครับ ผมว่าเชิญขึ้นรถกันเลยดีกว่านะครับไปครับไป คุณมาครับ เชิญขึ้นรถครับ
จะให้วันไปนั่งเบียดกับแม่พวกนี้หรอไม่เอาอ่ะ
ไม่เอาอ่ะ ถ้าอย่างนั้นก็ เหลือที่นั่งด้านหน้านั่งกับน้าหวานแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมไปนั่งเบียดอยู่กับดูดาวข้างหลังเขาเองก็ได้ไม่เป็นไร นะครับ
ไม่ต้อง วันนั่งเองก็ได้ อารมณ์เสียมาก อะไรก็ไม่รู้ ไอ้
เก็บได้เลยนะหวาน
หลบทางที่ไหนสิ
ตบเข้ามาสิคะใส่เข้าไป
มา นั่นละค่ะ
โอ้
โอ้ย
ก็เบียดเบียดกันหน่อยสิคะ
เบียดกันหน่อย
อะไรนะ พี่นุเนี่ยเหรอครับไปดูหนังกับพี่วัน
ก็ใช่นะสิออกไปเมื่อตอนเย็นนี่เอง
นี่พี่นุเขาติงตองหรือว่าเขาเมาจนเสียสติไปแล้วเนี่ย
อย่าดูถูกยายวันเข้าไปหน่อยเลยนะ ยายวันเนี่ยนะพอเขาแต่งเนื้อแต่งตัวดีๆหน่อยก็หนึ่งไม่มีสองเหมือนกันนะ
ไม่มีสองจริงด้วยค่ะ เพราะว่าเท่าที่อุมาเห็นเนี่ยนะคะ มีตั้ง4 5 6นะคะ
อะไร ใบหวยเหรอ
เปล่าค่ะ อุมาแค่นับคนที่ไปดูหนังกับคุณนุค่ะ ก็ นอกจากคุณวันแล้วนะคะ คุณนุก็ยังชวนพวกคนใช้ไปอีก4-5 คน ไหนจะคุณดุดดาวอีก
อะไรนะ
<laughs> เห็นไหมล่ะพี่ชายผมนะเขาไม่ได้หน้ามืดเหมือนที่แม่คิดหรอกนะ แถมมันฉลาดเอาตัวรอดด้วยซ้ำ
เอา ยืนบิดอยู่นั่นน่ะโทรศัพท์อะทำไมไม่ไปรับเล่า เอ๊ะนางคนนี้นี่
สวัสดีค่ะ ทัพเทwa ค่ะ ต้องการภาษาอะไรคะ อ๋อ สักครู่นะคะ คุณอดิค่ะโทรศัพท์ค่ะ
ฮัลโหล อ้าวเป็นไงไม่เจอตั้งนาน คืนนี้เลยเหรอ ได้ โอเคเดี๋ยวเจอกัน นะครับ ผมออกไปข้างนอกนะ
แล้วกันสิ แม่กินข้าวคนเดียวเหรอเนี่ย
ก็ กินคนเดียวไง
ดังเหมือนเทวา ดังเหมือนเทวา ให้เธอได้มาพบฉัน
ดาวว่าเรื่องมันจบง่ายไปหน่อยนะคะ คุณนุอุตส่าห์ปูเรื่องว่าลึกลับมาตลอดเลย <laughs> นึกอยากจะเฉลยก็เฉลยง่ายๆอย่างนั้นนะ
แล้วเดาตัวฆาตกรได้ตั้งแต่ตอนไหนอะครับ
ก็ ตอนที่ตำรวจเข้าไปในห้องแล้วก็เจอศพนะคะ
โอ้โห เราได้ของรู้ตั้งนานน่ะ เก่งจัง
อุ้ยคุณนุกขา เดี๋ยวนะคะ นี่อย่าไปสินางเนียน อย่าไปหน่อยสิ